เอ่อเก้าแปดค่ะ ครบเจ็ดสิบปีพอดีปีนี้
ใช่ ท่านโปรดดอกไก่โอกหรือถ้าเป็นชื่ออย่างทางการเขาเรียกว่าทองพันดุง ใช่
ทองพันดุง
ใช่ค่ะ แล้วเราก็มีห้องประชุมทองพันดุงเป็นสัญลักษณ์ด้วยนะคะ ห้องประชุมของอำเภอโนนไทยใช้ชื่อว่าห้องประชุมทองพันดุง เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของดอกไก่โอกซึ่งซึ่งเป็นดอกไม้ประจำอำเภอโนนไทย ใช่ ผ่านตรง วัดบ้านโคกอะค่ะ เขาก็จัดซุ้ม แล้วก็จะมีกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะมา <laughs> ไม่น่าอยู่แล้ว แต่รูปถวายไข่ชื่อชื่อนางอะไรไม่รู้ตอนนี้เสียชีวิตแล้ว ค่ะจะมีรูปภาพ
ขึ้นได้ไหมในท้องนาก็มี คิวยาวอยู่นะ
นานอยู่ครับ
ครับ ได้ครับคุณ ใช่ครับใช่ครับคุณพี่
แต่หนูว่าถ้าไปแถวหัวก็จะมีทางไหนอะพี่ตรงไหนป่าชื่อเนี่ยทางนี้ก็เยอะ นู่นได้อยู่ได้
นู่นเนี่ย
นู่นอ่ะมันเข้าไปทางในป่า
นะมีข้างในข้างในถ้าสวย
เพราะว่าพี่ถ้าพี่แทงเข้าไปนู่นทะลุข้างใน
ได้อยู่ครับ
แต่ลมไม้เนาะ
ค่ะ แล้วว่าข้างในนู่น
แนวค้างนิดๆเนาะ
โอ้ยถ้าเจอน้ำค้างด้วยมันจะสวยเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ข้างในด้วยมันเป็นป่าข้างในเราเยอะก็มีแหละทางนู้นก็เยอะ บางคนยังเขาไม่ได้เดินเข้ามากันเขาก็ไม่รู้หรอก
อืม
นี่นี่ไทย
ได้ได้ที่จะทำสด อืม
สั่งเขาพี่เจ๊กันนะคะ ไม่ได้ อันนี้ก็ยังไม่ค่อยมีนะ
ภาษาทางการอะไรทองพันดุงเนี่ย
ค่ะท้องพันดุค่ะ อาจารย์ค่ะ
ทางเดินเนาะ
จ้า
แม่เดินเหยียบกันแล้วก็
แปดบาท
อ๋อมีครับมีเรากันกันเขียนเลย
มีเห็นไหม
มีครับมีเห็ดมีหน่อไม้มีเห็ดมีหน่อไม้เยอะครับ
มีค่ะเห็ดโคน เห็ดโคนก็พระครูแกก็จะปลูกป่าเพิ่มคือหากอไผ่หันมาปลูกมะค่าโมงแล้วก็พวกผักหวานเนี่ยค่ะแกก็จะมาหว่าน
อืม กินไหมเห็ดโคน
กินหนูกินทุก
กินครับ
ไม่กล้ากินแล้ว
อย่าง พอกินไปแล้วเนาะ
วังวังน้ำเขียวมันเป็นเห็ดไอ้นี้เห็ดเห็ดไอ้
มันไม่ใช่โคน
เห็ด
จริงหรือเปล่าวะ
ก็นี่มีเห็ดโคนอย่างเดียว
อันนี้
เขามาเขาไม่ได้เดินเข้ามาถึงนี่นะมีพี่เนี่ยได้มาเข้ามาถึงนี่
อืม
ตรงไหนนี่
อันนี้ โอ้
นี่สวยกว่า แสงได้ไหม
โอ้ได้ครับโอ้สวยสวยสวย
เราไม่ได้เข้า
อืม
เออแล้วอิงไม่ได้เข้ามานู่นน่ะ
มาเนาะ ใช่เพราะว่าที่พวก
อืม
ตามจริงพวกหนูกลับบ้านแล้วนะหนูก็นั่งเล่นกัน
เอ๊ะ
เหมือนแบบตรงนั้นแดดมันแจ้งมันสว่างเนาะพี่เนาะมันก็ไม่ได้ ใช่ถ้าลงได้มาก็เหมือนอนุรักษ์ป่าไปด้วยนะ
ถ้าตอนเช้าเลยสวยมาก
ผมช่องเจ็ดไปแล้วแต่นี่พี่จะบอกว่าช่องเจ็ดบอกว่าอะไรวะถ่ายมาให้
อันเย็นเลยเนาะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ทางทางลงหัวนาหนูอ่ะมันจะมี
อืม
ครับนี่กำลังขุ่นขึ้น
อืม
อืม กำลัง
ก็จะกำจัดขยะ โดยการใช้รถแมคโคร
โอ้ข้างในนู่น
ใช่
ในตัวด้านหน้า
ห้ามเหยียบห้ามเหยียบ
อืม
อันนี้ไม่เป็นเอเป็นคนแบบ
มหาราช
ทะลุเลยอ่ะเออเรื่องของพี่ เออเราก็พูดถึง
พูดบอลนี่เลย
เออมันมีสายยังไม่รู้มันมีบ่อเลยนะพี่
เนี่ยถ้ามันตึงก็กระดุมมาสวยนะ
แต่นี่ไปใช่ไหมนารวม
นารวมก็แถวหนึ่งเด็กจะฮักกว่านี้เป็นตัวเอล
แถวนี้ หนูยังไม่เคยชิมเลยพี่
ไม่กร่อย
ไม่ก่อยน้ำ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 ธรรมาจากเนี่ยไม่ก่อย
ไหลเขาเผายังคะพี่
อย่างเลยครับ
ถึงลวงลวงมันก็ดีนี่เนี่ยเหลืองเหลืองเนี่ยของหมอมดเนี่ย
อันนี้เขาเรียกต้นอะไรนั่นมาเยอะแยะ อันนี้ดอกไก่โอกค่ะสัพพราชาคือทองพันดุงค่ะ
อืม
ของพระราชินีกับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ที่นี่ชาวบ้านเรามีการส่งเสริมดูแลยังไงพี่
อ่าตอนนี้คืออนุรักษ์ไว้ค่ะเพราะว่าอ่าต้นอันเนี้ยมันเกิดขึ้นมาเองนะคะธรรมชาติทีนี้มันจะเป็นปีหนึ่งครั้งหนึ่งค่ะช่วงประมาณเนี้ยค่ะหน้าหนาวเริ่มเกี่ยวข้าวเนี่ยค่ะอยู่ได้ประมาณสามเดือนค่ะ
อืม สวยงาม
ค่ะสวยงามค่ะมีสามสีนะคะดอกมันจะมีสีชมพูแล้วก็สีแดงแล้วก็สีขาวใช่ค่ะแต่ว่าสีแดงกับสีขาวก็จะหายากหน่อยแต่ว่ามีค่ะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นตามที่ดอนเนี่ยค่ะมีมีเยอะสามร้อยไร่อะค่ะ
อืม โอ้ที่
ช่วยกันนะคะดูแล เวลานั้นก็แบ่งผู้นำออกมาดูบ้างค่ะแต่ว่ามันไม่มีอะไรที่จะเสียหายนอกจากว่าเขาจะทำลายป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้นไม้ก็เราก็อนุรักษ์ไว้ถ้าใครเจอก็ปรับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าตัดปรับปรุงค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มแล้วค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ความโชคดีของชาวอำเภอโนนไทยอย่างมากเลยค่ะดอกอันนี้ค่ะแล้วก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ พอรู้ว่าท่านสวรรคตเราก็เสียใจมากค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็คือร่วมไว้อาลัยด้วยชาวบ้านก็ร่วมกันแต่งชุดดำค่ะไว้อาลัยให้ท่าน
แล้วดอกนี้เราจะดูแลอย่างดีเลย
ใช่ค่ะ ดูแลอย่างดีเลยช่วยกันอนุรักษ์ไว้
ครับผม
ค่ะ ผมเกลือโนนไทย งามอยู่นี่
ของเราผู้ใหญ่ทำธรรมชาติดีกว่า
โอ้ดอกไก่โอก
นู่น
นี่นี่
ใหญ่จังครับผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านบ้าน
ครับผู้ใหญ่บ้าน
เนี่ยอันต้นไหนเนี่ยนี่เขาว่าแกงก็ไก่โอกอย่างดีเลย ต้นซาด
อันนี้มีภาพอย่างเดียวไม่มีเสียงเข้าใช่ไหม
ก็ ไม่มี
เขาเกี่ยวไม่ได้เกี่ยวเอง
ถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ได้กี่บาทครับ
หลายแสนอยู่ครับ
ถ้าท่านข่าวดีท่านแสดงความดีนะได้ ต้องแถลง
ต้อง
อิสระ
ผมจะต้องเรียก เรียกสิ่ง
เอาทำไมคุยเมื่อกี้คุยก็ได้คุณนายครับเลย
เอาผ่านช่องเจ็ดไม่ดีแล้วถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ได้กี่บาทครับ
เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวเองก็เยอะนะคะ
นาทีนาทีละสองตังค์
นี่ ต้องแสดง
อิสระอิสระ
สวย
นั่นท่านก็ไปยืนตรงนี้ถ่าย
ใช้ได้
ไม่กล้ากินแล้ว
พอกินไปแล้วเนาะ
วังวังน้ำเขียวมันเป็นเฮ็ดไอ้นี้เฮ็ดเฮ็ดไอ้
มันไม่ใช่เราไม่ได้เข้ามาเนาะ
เออแล้วเองไม่ได้เข้ามานู่นน่ะ
ใช่เพราะว่าที่พวกที่เขา ทางลงหัวนาหนูอ่ะมันจะมี
เขาก็ถ่ายแล้วถ่ายวิดีโอไม่ได้มามาถ่ายเวลาเขาเดินนี่น่ะ
เรา
เรา
ดอกอันนี้สวย
โอ้ถ่ายกล้องช่องเจ็ดถ่ายอะไรไว้ดูนะนู่น
เออถ่ายถ่าย
มาเก็บขยะด้านหน้าขุดลงดิน
ไอ้โน่ ว่าที่ ว่าที่พระราชทานเพลิงท่าน
นี่ถ้าอย่างนี้ได้กี่บาท
ไม่ได้เกี่ยวเองก็เยอะนะคะ
นาทีนาทีละสองตังค์ เนาะพวกเราก็ รู้ข่าวว่าพระองค์ท่านเสด็จสวรรคตนะก็ก็เสียใจเสียใจก็
แล้วทีนี้ที่เรานั่งอยู่เนี่ยก็เรียกทุ่งดอกไม้อะไรเนี่ย
เสียใจ อันนี้มันเป็นดอกไก่โอกดอกประจำของอำเภอโนนไทยสองสี่เก้าแปด
ครับ
ท่านได้เสด็จผ่านโนนไทยเลยท่านพระองค์ท่านได้เห็นท่านก็เลยลงมาเสด็จลงมาเก็บทีนี้พวกเราก็ โอ้ขนาดพระบาทพระเจ้าอยู่หัว พระราชินีนาถท่านก็ยังทรงมาเก็บทีนี้พวกเราก็เทิดทูนมันเปลี่ยนของอำเภอโนนไทยพวกเราเทิดทูนไว้
เป็นดอกไม้ประจำอำเภอเลย
ใช่ใช่เป็นดอกไม้ประจำอำเภอเราทำพิพิธภัณฑ์เนาะพิพิธภัณฑ์ไว้ที่อำเภอโนนไทยให้ครั้งหนึ่งที่ท่านเสด็จมานะครับก็คง เสียใจอ่ะเนาะเสียใจในนามประชาชนคนธรรมดาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายชาวนาเนาะ